3, 2, 1.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะฮะ มาพบกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ เป็นรอบเหรียญ มาคุยกันเรื่องเหรียญ เพื่อนๆใครเข้ามาก็เป็นเชิญเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่สุบินนะฮะ ก็กำลังช่วยกันหาข้อมูลเพื่อ ให้องค์ความรู้กับเพื่อนๆนะฮะ เพิ่มเติมกันทุกวี่ทุกวันนะฮะ วันนี้ให้2รอบเลย วันนี้เราจะ มาคุยกันเรื่องของ เหรียญทำไมต้อง ขี้ริ้วขี้เหร่นะฮะ ผมไม่เข้าใจ นะฮะ เหรียญทำไมต้องขี้ริ้วขี้เหร่
พี่สมคิดทรงศิลป์
เพื่อนๆเข้ามาแล้ว พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะฮะ เข้ามาแล้ว ลองช่วยกัน พูดประสบการณ์นะฮะ คอมเมนต์ประสบการณ์ของพี่ๆ ในการที่ ได้ดู คลิปวิดีโอของ เซียนใหญ่ๆ เซียนใหญ่ๆ แล้วเขาบอกว่าให้ดู ในเรื่องของ ตำหนิ พิมพ์ต่างๆนะฮะ แต่ มันแปลกอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าผมอยากให้ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนมองไปอีกมิติหนึ่งนะฮะ ในมิติของเชิงช่างนะฮะ ในมิติของเชิงช่าง ที่เชิงช่างที่ว่านี่ก็คือ การสร้างนะฮะ การสร้างพิมพ์ บล็อกพิมพ์ต่างๆนะฮะ เดี๋ยว เมื่อวันนี้ พี่ๆน่าจะได้ดูเรื่องของการไลฟ์สดเกี่ยวกับเหรียญ ที่เป็นลักษณะของเหรียญอนุรักษ์ที่เป็นเหรียญปั๊มนะฮะ ถามว่าทำไมต้องเรียกว่าเหรียญอนุรักษ์ เพราะว่าเขารู้ว่าปั๊มนะ แต่ว่าเขาจะเล่นแบบนั้นนะฮะ เราก็เลยมองว่าถ้าเขารู้อยู่แล้วว่าปั๊ม เขาจะเล่นแบบนั้น เขาถือว่าเป็นการอนุรักษ์ก็เลยไม่ว่ากันนะฮะ ก็เลยไม่ว่ากัน ขอเพียงแค่อย่า ไปบอกคนอื่นว่าเป็นเหรียญหล่อ อย่าไปบอกคนอื่นว่าเป็นเหรียญถึงยุค รับประกัน 100% อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นผมไม่เห็นด้วย เพราะว่า คือเรารู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ใช่นะฮะ ผมถามเพื่อนๆอย่างนี้ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนว่า เหรียญปั๊มเนี่ย เวลาที่เขาจะ แกะบล็อกสดเนี่ย เขาจะแกะได้สวยไหม เขาจะแกะได้สวยไหมหรือเขาจะแกะได้ขี้เหร่ อันนี้ผมให้ดูเหรียญของพ่อร5นะ อันนี้ เขาแกะมาจาก ต่างประเทศนะฮะต่างประเทศเราจะเห็นไม่ว่าจะเป็น ลาย ลายตรงปกฉลองพระองค์นะฮะแล้วก็สังวาลต่างๆแล้วก็เหรียญเนี่ย รวม จะรู้สึกว่าเราเห็นได้เป็นลักษณะที่เรียกว่า ดูเป็นรูปเป็นร่างได้นะฮะแม้แต่เหรียญกระสาบที่ห้อยอยู่2เหรียญเนี่ยก็ยังมีหน้าตาของ ข้างในเลยนะฮะ ถ้าเราจะดูถึง เรียกว่า เส้นผมหรือพระสุหนวดนะฮะเราเรียกว่าโอ้โหคมชัดมากนะฮะแกะได้ดีอันนี้คือแกะจากประเทศฝรั่งเศส
แกะได้ดีอะเส้นลายผมอะไรเนี่ย
คำถามคือคนไทยแกะได้ไหม
ได้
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 <laughs> ผมเคยถามผู้หลักผู้ใหญ่แล้วนะฮะเขาบอกว่าคนไทยแกะได้สวยกว่าอีก
ต้องใช้ฝีมือนะครับ
เนี่ยอันนี้คือแกะจากต่างประเทศจะสวยมาก
ดูเส้นลายผมเส้นอะไรเนี่ยสวยงาม
อ่าใช่สวยสวยสวยมากสวยมาก มันก็มีที่คนไทยแกะอีกหลายๆเหรียญพี่ ยังไงก็ เราแกะได้แล้วตอนหลังเนี่ย เหมือนฝรั่งไปให้การยอมรับด้วยว่าเราแกะได้สวยมาก เอาเป็นว่าถ้าความ อ่อนช้อยเนี่ยเรายังแกะสู้เขาไม่ได้เลย2476 ปั๊มอ่ะผมไม่เถียงเลยอย่างไรก็ต้องออกมาสวยอยู่แล้วนะฮะยังไงก็ต้องออกมาสวยอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าหล่อเนี่ยเราควบคุมไม่ได้จริงๆตรงนั้นนะฮะ
พูดถึงถ้าปั๊มถ้าปั้นต้นแบบเสร็จแล้วมาทำพิมพ์ปั๊มอ่ะสวยแน่นอน
อืม
แต่ว่าถ้าปั้นเสร็จแล้วก็มาทำเป็นงานหล่อเนี่ย จุดที่หักเหหรือว่าจุด บกพร่องของงานหล่อมันจะเยอะกว่า
เนี่ยพี่ดูดิไอ เหรียญ ที่ร5ท่านทำ
อืม
วัดพระแก้วอ่ะ
ครับ แกะหลังคาเป็นหลังคาเลย
แกะหลังคาแกะกระเบื้องเนี่ย เป็นอย่างนี้เลยนะ อันนี้ทำที่ไทยนะ
ครับ
สวยมากเนี่ย เพื่อนๆดูดิ หลังคาเนี่ยกระเบื้องแต่ละแผ่นเนี่ยแกะอย่างนี้เลยนะ อันนี้เราแกะได้สวยมาก ไม่เห็นจะต้องเพี้ยนเลย แล้วแกะได้สวยมาก ไม่รู้ว่าเพื่อนๆไปเอาข้อมูลกันมาจากไหนนะบางคนบอกโอ้โหต้องขี้เหร่ เพราะอะไร <laughs> เห็นไหมสวยนะแกะได้สวยนะดูดิ อันนี้พอผมมาดูโอ้โหรอยดอกพุตานเหรอเนี่ยพี่สุบินเอ้ย
อืม
ชัดมากเลยเนี่ย นี่อันนี้คนไทยแกะนะครับ สวยมาก โอ้โหพี่ผมนำเสนอเลย เส้นผม
ครับไล่เส้นผมนี่
โอ้โหดูนี่ดูลายเส้นผมนี่
ผมเป็นผม
นี่ร5นะ
ครับ
เอ๊ะแต่แปลก พอเข้ารัชกาลที่6ตอนที่กรมหลวงชุมพร
ครับ
โอ้โหยับเยินเลยขี้เหร่เลยไม่เหลืออะไรเลยแล้วบอกว่าเป็นเหรียญปั๊มอ่ะแล้วดูนี่ร5ร5เนี่ยดูเส้นผมแต่ละอย่าง โอ้ตายตาย โหนี่ เขาขยายให้ดูขนาดนี้เลยนี่เห็นรอยคอมไหมขยายให้ดูเลยเขาให้ดูขนาดแบบเส้นเล็กๆน้อยๆข้างๆประกันเลยเนี่ย เก็บรายละเอียดกันขนาดนี้เลยนะ คือเก็บเหมือนของจริงเลยอะ
มันของจริงครับ
ลายผมต่างๆคือเก็บเหมือนของจริงจริงเพื่อนๆดูดิ อ่ะจริงไหมอ่ะ เอ้ยไม่ได้เท็จเลยนะ พูดจริงนะนี่ใบหูพระกันเนี่ยนี่พระกัน ดูเก็บลายผมทุกอย่าง ชัดหมดนะฮะ โอ้โห ยอดเลย เหลือจะเจาะเข้าไปในหูแล้วใส่ขี้หูเข้าไปด้วย คือแบบว่าเรามีช่างฝีมือประจำวังหลวงแบบ สวยแบบสุดๆเลย สวยจริงๆ อ่ะ คือตอนที่แกะนี่คือลอกมาจากภาพของ
ใช่ครับ
เดี๋ยวให้ดู
ต้นแบบ
ลอกมาจากต้นแบบเนี่ยอ่ะที่ให้ดูเมื่อกี้ว่าเหรียญเนี้ยด้านหลังเป็น วัดพระแก้วเนี่ยมรกตเนี่ย ลอกมาจากภาพจริงอย่างนี้เลยเนี่ยดูดิ สวยมากๆ2425นะ2425หลังจากพุทธจันโตมรณภาพไปได้แค่10 ปี
ครับ
ใช่ไหม
2425
2425เนี่ย2425นะชัดเจนนะ2425 คือ
สวยมาก
กำลังจะบอกอะไรพี่สุบินวิวัฒนาการของเราอ่ะ
ครับ
มันมาตั้งแต่ตอนนั้นแหละ คือ2425คือ เหรียญที่สร้างจากการปั๊ม ในโรงกษาป
ครับ
เป็นเหรียญที่ระลึกนะ แยกกันนะเหรียญที่ระลึก กับเหรียญคณาจารย์นะอย่าไปปนกันนะ เอ้ยโรงกษาปมีมาตั้งนานแล้วเพิ่งรู้หรือไงว่าเขามีการปั๊มมาตั้งนานตั้งแต่รอสิ ใช่นั่นคือเหรียญ ของ ทางวังหลวงเหรียญที่ระลึกเหรียญ เงินหมุนเวียน ไม่ใช่เหรียญคณาจารย์ บางคนถามมาอย่างนี้พี่วินไม่ได้ถาม เขาให้ข้อคิดมา
ครับ
เขาบอกว่า หลวงพ่อเงินน่ะ ดังไหมบอกโอ้โหดังดีดังตั้งแต่ตอนนั้นยันบัดนี้
<laughs>
ทำไมไม่มีเหรียญปั๊มวะ โอ้โห ผมเองตอบไม่ได้เลยนะ
อืม
ผมว่าทำไมหลวงพ่อเงินไม่มีเหรียญปั๊มมีไหมเพื่อนๆมีไหม มายันวัดท้ายน้ำยังไม่เป็นเหรียญปั๊มเลยยังเป็นเหรียญหล่อเลย
ก็มีไปจ้างที่ ประเทศไหนหน้าที่ว่าปี151อะไรนี่แหละ
อืม
รุ่นเพิร์ธอ่ะ เมืองเพิร์ธอ่ะประเทศอะไรนะ
อืม ปีอะไรนะฮะ24เหรอ
หนึ่งไม่ใช่
25 251กว่า
หนึ่งกว่า1415นี่แหละ
แล้วเป็นไง
สวยปิ๊งเลยอ่ะ
สวยปิ๊งเลยนะฮะ ก็คือถ้าปั๊มมันสวยอยู่แล้ว
ครับ
ผมเคยถาม คนใหญ่ๆผมถามว่า เหรียญกรมหลวงเนี่ยปั๊มหรือหล่อครับท่าน ระดับใหญ่เลยนะ
ครับ
ใหญ่เลย เหรียญกรมหลวงชุมพรน่ะหล่อหรือปั๊มครับท่าน อ๋อปั๊ม คุณหนึ่งเขาปั๊ม อ๋อเหรอครับท่าน แล้วทำไม การแกะของเราในการแกะพิมพ์นะฮะ ช่างไทยในยุคนั้นน่ะเขาแกะได้ไม่สวยหรือสวยครับท่าน ท่านตอบมาเลยพี่วิน อันนี้ให้ตายเลยนะให้ตายต่อหน้าไฟนะไม่จริงขอให้ลูกผมตายด้วยอะตายแม่งทั้งครอบครัวเลยถ้าผมโกหก ผมถามจริงๆมันตอบมาว่าไงรู้ป่ะ ช่างแกะของไทยเราเนี่ย แกะงานได้สวยมากๆเป็นช่างฝีมือคนหนึ่งโอ้โหตอบได้เต็มปากเต็มคำเลย ผมก็เลยแคปรูปกรมหลวงแล้ววง ตรงฉลองพระองค์แล้วส่งไป ท่านครับ แกะสวย แล้วสภาพเนี้ยคืออะไร เนี่ยเหรียญที่ท่านส่งให้ผมดูเป็นเหรียญทองคำด้วย
อืม ครับ
แม่งตอบไม่ได้ ชิบหายก่อน โกหกใครมันตาย ตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้ว่าทำไมปั๊มแล้วต้องเป็นสภาพนั้น คือถ้าแกะออกมาสภาพไหนอ่ะปั๊มออกมามันก็ต้องสภาพนั้นพูดไปไม่รู้กี่ครั้งแล้ว แต่เนี้ยระดับคนใหญ่นะคนใหญ่เลยนะคนที่แบบว่าถ้าเอ่ยชื่อไปเนี่ยต้องให้การเคารพกันทั้งประเทศเนี่ย ผมถามหน่อยว่า พอผมถามคำนี้ก็ไปแม่งตอบไม่ได้ อึ้งกิมกี่ไปเลย อ่ะ เพื่อนๆลองช่วยกันคิด เขาตอบมาว่า ช่างไทยช่างฝีมือไทยมีฝีมือมาก แกะได้สวย เรียกว่าไม่แพ้ต่างประเทศหรืออาจจะสวยกว่าด้วยซ้ำ มีความอ่อนช้อยกว่า นะเรื่องรายละเอียดถ้าสู้ไม่ได้ก็เป็นเพราะเครื่องมือ
ครับ
แต่ในเรื่องของรายละเอียดเนี่ยคือแบบเราดีกว่า แต่ทุกวันนี้เครื่องมือเสมอกันเราสวยกว่าต่างประเทศต้องมาจ้างเรานะทุกวันนี้
ใช่ใช่
แต่ตอนนั้นน่ะโอเคเรื่องเครื่องมือเราจะอาจจะสู้เขาไม่ได้นะฮะแต่ความอ่อนช้อยของเราเนี่ยสวยกว่าแต่เราก็แกะออกมาได้สวยอย่างที่เห็นตัวอย่าง เขาบอกว่าแกะได้สวยมาก คนไทยมีฝีมือมากนะฮะช่างวังหลวงเราเก่งมาก พอผมถามว่าอ้าวแล้วเนี่ยเหรียญ กรมหลวงชุมพรเนี่ย พระโอรสองค์ที่18หรือ 28 28นะฮะพระโอรสองค์ที่28ของพระจุลจอมเกล้าเนี่ย
28
เรียกว่าเป็นพระโอรสเลยนะฮะเป็นหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์เนี่ย แล้วก็เป็นเหรียญ ถ้าเป็นเหรียญปั๊มจริงๆผมถามว่าทำไมออกมาสภาพนี้ แกะไม่สวยเหรอครับบอก เขานิ่งไปเลยพี่ ตอบไม่ได้
ไม่รู้จะตอบแบบไหน
ไม่รู้จะตอบยังไงเพราะว่าไอ้คำถามผมว่าแกะสวยไหมเนี่ยมัดคอเขาไปแล้ว
เออ
ผูกคอเขาไปแล้ว เหลือแต่ โยงขื่อให้ตายอย่างเดียว คือตอบมานี่แบบว่าไม่ได้คิดหน้าคิดหลังเลยแล้วไอ้ภาพที่ผมวงไปเนี่ยไม่ใช่ภาพที่ผมหามาเองนะ เป็นภาพเหรียญกรมหลวงที่เขาเองส่งมาให้ผม เขาเองนี่แหละส่งมาให้ผมว่า เป็น เหรียญกรมหลวง ทองคำ บอกให้ผมดูเป็นตัวอย่างด้วย ขอบคุณมาก นะให้ผมดูเป็นตัวอย่างด้วย นี่แหละครับผมถึงแบบว่า รับไม่ได้ นะเดี๋ยว เหมือนจะมีนะ เหรียญกรมหลวงเดี๋ยวใจเย็นอันนี้ภาพไม่ค่อยชัดถามว่าเอามาจากไหน เอามาจาก ฉบับของ โรงกษาปณ์สิทธิการ เลยไม่ชัดเป็นภาพ ที่ผมขยายมาที่เขาสร้างเหรียญแต่ละปี นะนี่ เพื่อนๆจะเห็นว่าฉลองพระองค์เนี่ยมันเยินไปหมดเลย ไม่มีความสวยเลย นี่แหละฮะ อารมณ์นั้น นี่อ่ะเหรียญทองคำที่เขาส่งให้ผมดู ดูนะฮะ เพื่อนๆดู อันนี้ก็ไหลทอง ดูสภาพเยินไหมเยิน เนี่ยเยินผมถามว่าแกะไม่สวยเหรอ เขาบอกสวยมากผมถามว่าทำไมสภาพนี้แกะสวยแล้วทำไมเป็นสภาพนี้ นะผมไม่มีไรเลย นะลูกตาไม่มี ฉลองพระองค์ดูไม่รู้เรื่องเลยสังวานนี้เลื่อมปึ๊ด อ่ะ ผมดู ผมให้ดูบอกอันเนี้ย ราชรถเนี่ยสภาพนี้เหรอ ตัวสิงห์เนี่ยที่จริงต้องมีลายกระหนกหมดเลยไม่มีเลย นะฮะทำไมเป็นสภาพนี้ผมถามเขา ตอบผมไม่ได้ผมถามว่าแกะไม่สวยเหรอเขาตอบไม่ได้เขาบอกไม่ใช่ นะ แล้วทำไมเป็นสภาพนี้ กูตอบไม่ได้ นะกูตอบไม่ได้ แต่ตอนให้ความรู้พูดแบบ ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้นะอ่ะ ผมให้เพื่อนๆดูถ้าเป็นรุ่นใหม่เป็นเหรียญปั๊มจริงๆจะเป็นสภาพนี้ เห็นไหม นี่รุ่นใหม่นะ ล่าสุดปัจจุบันเนี่ยเห็นไหมเทวดาเป็นไงสังวานเพียบเลยราชรถลายเพียบเลยสิงเสริงเนี่ย เป็นขวัญเลยนะอันนี้ก็เหรียญยุคใหม่ นะฮะเป็นเหรียญปั๊มเหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่ นี่ เนี่ยรายละเอียดเพียบ อันนี้เป็นการสร้างย้อนยุคประมาณปี 2530 กว่า นะฮะก็คือผมจะให้ดูว่าถ้าเป็นเหรียญปั๊มเนี่ย ถ้าแกะ พิมพ์ออกมาแบบไหนเนี่ยก็ต้องสวยแบบนั้นนะโอเคเราปูกันมาเยอะละเดี๋ยวเราจะไป เข้าเรื่องละ คราวนี้ผมให้ดูฝากไว้ก่อนที่จะไปก็คือให้ดูสเกลขอบเหรียญ ไม่มีเยินนะสเกลขอบเหรียญไม่มีเยินเห็นไหมสวยงามเป็นเรื่องปกติ เขาจะไม่มีทางให้ สเกลขอบเหรียญเยินนะฮะนี่ เป็นไปไม่ได้นะฮะ